ผมขอพาทุกคนไปรู้จักกับเมนูที่ทั้งหอมเข้มข้นและเต็มไปด้วยเสน่ห์ของเครื่องเทศแดนภารตะนั่นก็คือแกงไก่ใส่ผงมาซาลาครับ เมนูนี้เป็นแกงสไตล์ของอินเดียที่โดดเด่นด้วยรสชาติของผงมาซาลาซึ่งเป็นการผสมผสานเครื่องเทศหลากชนิดอย่างลงตัว แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยครับ สิ่งที่ทำให้เมนูนี้พิเศษมากขึ้นคือการใช้ผงมาซาลาหรือที่อินเดียเรียกว่ากัมมาราซารานั่นแหละครับ ซึ่งแปลตามตัวคือเครื่องเทศร้อนแต่ไม่เผ็ดจัดจ้านแบบพริกไทยนะครับแต่เป็นความหอมอบอวลที่ลึกซึ้งพอมาผัดกับกระเทียมพริกน้ำมันร้อนๆกลิ่นจะลอยขึ้นมาเตะจมูกจนอดใจไม่ไหวเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือแกงไก่ใส่มาซาลานี้ทำได้ไม่ยากเลยแค่มีเครื่องเทศสำเร็จรูปกับไก่ก็เริ่มได้แล้วไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรเลย จะทำกินเองที่บ้านก็ได้หรือจะทำไว้เสิร์ฟแขกรับรองว่าได้ใจแน่นอนเพราะมันดูหรูหราแต่ทำง่ายกว่าที่คิดครับอย่าลืมถ้าอยากให้แกงออกมาหอมกลุ่นเหมือนต้นตำรับอินเดียแท้ๆต้องอย่ารีบครับค่อยๆผัดกระเทียมกับเครื่องเทศให้น้ำมันหอมก่อนแล้วจึงค่อยใส่เนื้อไก่ตามลงไปเคี่ยวไปเรื่อยๆจนทุกอย่างรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวรสชาติจะละมุนกลมกล่อมอย่างไม่น่าเชื่อครับถ้าอยากจะให้เด็ดบีบมะนาวโรยผักชีสดเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับจานนี้